จะเลื้อยหนีเลยมันโกรธแค่ไหนมันก็ไม่ทำมันไม่ใช่เกิดเลยมันต้องปรุงแต่งก่อนไอ้งูตัวนั้นมันต้องมีจิตปรุงแต่งก่อนใช่ไหม มันก็มีเจตสิกสังขารปรุงเหมือนคนเนี่ยแต่ว่างูมันก็คิดงี้คิดเหมือนคนเนี่ย อ๋อมึงไม่เหยียบกูก็ไปกูก็หนีมึงดีกว่าเพราะงูจะมีความกลัวมันก็หนีไม่กัดแต่ไอ้งูที่จะปรุงแต่งกัดคนเนี่ยมันต้องมีเจตสิกสังขารปรุงว่าพอเหยียบปุ๊บมันกลัวตายมันกลัวเจ็บมันก็เลย ต้องกัดละจิตมันก็สั่งให้กัดเลย มันไม่ใช่กัดเลยนะฮะสัญชาตญาณมันต้องปรุงแต่งก่อน แต่บางตัวงูมันกัดไม่ทันนะมันตกใจกัดไม่ทันเออมันปรุงแต่งไม่ทันโยม มันตกใจปรุงแต่งกัดไม่ทันเหยียบมันแล้วมันยังกัดไม่ได้เลย ฉะนั้นคนเราที่โกรธเนี่ยไม่ใช่เห็นหน้าแต่โกรธเลย โกรธนี่มันปรุงแต่งโยมต้องคิดว่าคนนี้ด่ากูคนนี้เถียงกูคนนี้พูดไม่ดีคนนี้น่าเกลียดคนนี้ไม่น่ารักมันจะต้องปรุงเจนสังขารนี้สมบูรณ์เขาเรียกปรุงเจนเจตสิกและสังขารนี้สมบูรณ์แล้วจึงฟ้องจิตว่าไอ้คนนี้ไม่ดีแล้วจิตนั้นจึงเชื่อมั่นว่าอันนั้นไม่ดีจึงดำริอันนั้นแล้วก็โกรธเลย เขามีสังขารมีเจตสิกเข้ามาฟ้องก่อนเหมือนเหมือนเหมือนว่าอ่า เจตัวตัวจิตนี่เหมือนแม่นะฮะตัวจิตนี่เหมือนแม่ไอ้เจตสิกนี่เหมือนลูก อ่ากับเพื่อนลูก อ่าและไอ้สังขารนี่หมายถึงว่าไอ้สังขารนี่หมายถึงว่าเพื่อนลูกแล้วก็ลูกนะฮะสังขารก็เจตสิก แล้วลูกก็ไปทะเลาะกับบ้านอื่น พอไปทะเลาะกันลูกเรานี่ผิด ลูกเราจะผิดหรือถูกก็เลยถ้าถ้าถูกเนี่ยนะเราก็จะโกรธมากขึ้นถ้าผิดเราก็จะโกรธเหมือนกันเพราะเราเข้าข้างลูก แต่นี่เราไม่รู้ว่ามันผิดหรือถูกก็ พอทะเลาะกันเสร็จแล้วสมมติลูกเล็กๆเนี่ยนะฮะลูกเนี่ยพอมาฟ้องแม่ดูสิบ้านนั้นนะมันโกงหนูมันด่าโคตรยายให้ไงโกงหนู อ่าโกงไอ้ไอ้เพื่อนก็บอกใช่ ยังเห็นเลยเนี่ยมันทำอย่างนั้นอย่างนี้ ไอ้แม่ก็ โกรธแหละทั้งทั้งที่ยังไม่ไปเห็นไอ้ไอ้คนที่ว่าลูกโกงหรือจริงๆเผลอๆลูกไปโกงเขาก็มี ไอ้แม่ก็โกรธ แต่นี้ ก็ไม่ชอบใจโกรธแต่พอวันหลัง เรื่องการเกิดขึ้นเกิดไอ้คนนั้นมายืนยัน ก็ละแม่ก็จะแสดงอาการด่าว่าป้องกันลูกเอาก็เข้าข้างลูก นี่คือเรียกว่าเจตสิกและสังขารเนี่ยมันเป็นตัวชักนำไม่ใช่แม่จะอยู่ดีๆแล้วแม่จะโกรธเลยนะฮะ แม่จะต้องมีลูกมีคนมาฟ้องว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือเรียกว่าจิตคนเราไม่ใช่โกรธเลย ไม่ใช่วันจะมันต้องปรุงแต่งเรื่องไม่ดีก่อนจึงจะโกรธ รักก็เหมือนกันมันก็ต้องปรุงแต่งในแง่ดีก่อนว่าคนนั้นพูดดีคนนั้นคิดดีคนนั้นนิสัยดีคนนั้นเข้ากับเราได้คนนั้นเป็นคนมีพื้นฐานฐานะอะไรเราต้องมองในแง่ดีจบ ทั้งอาการสามสิบสองแล้วจึงว่าชอบรักอย่างนั้นใช่ไหม ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บเป็นโยมฉะนั้นถึงว่าการรู้ทันจิตนี่จึงเป็นปัญญาเพราะเราจะต้องรู้อุบายจิตว่าจิตไม่ใช่เกิดขึ้นนี่มันจะต้องมีการปรุงแต่ง นะโยมนะเหมือนโยมมาวัดโยมเดินมาได้โดยคนไร้สติไหม ไม่ใช่ไหมโยมจะมาวัดนี่โยมวางแผนต้องนานต้องหลายวันเออจะต้องไปวัดจะต้องไปทำโน่นไปทำนี่ โยมต้องคิดเรื่องวัดจนจบแล้วโยมจึงได้มานั่งอยู่ตรงนี้ เพราะสังขารปรุงแต่งเจตสิกปรุงแต่งจึงเป็นกุศลแล้วกุศลนั้นจึงพามาเกิดตรงนี้ นะถ้าโยมจะไปเล่นไพ่ปรุงแต่งเจตสิกปรุงแต่งเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จนจบแล้วสังขารปรุงแต่งจึงพาไป ทำบาปตรงนั้น ปรุงแต่งเป็นกลางคืนแล้วปรุงแต่งไว้วันแล้วฉะนั้นเรื่องจิตนี้เมื่อเรารู้ทันเลยมันจึงจะดับโยม เข้าใจไหม ทำอะไรทุกอย่างมันต้องมีการปรุงแต่ง ฉะนั้นเราต้องรู้ทันเหมือนกับคนที่จะมีทุกข์ในอนาคตเนี่ยก็คือการที่ตัวเองสะสมความคิดไม่ดีไว้นานๆเหมือนเนี่ยคนขี้โกรธเนี่ยเกิดมาขี้โกรธเนี่ยต้องมีสาเหตุ กรรมพันธุ์พ่อแม่เป็นคนใจร้อนขี้โกรธแล้วอุปนิสัยชาติก่อนคนนี้ก็เป็นคนขี้โกรธแล้วก็มาเกิดในตระกูลขี้โกรธ และไอ้ตรงนี้มันเคยเมื่อชาติก่อนเคยลักขโมยเข้ามา ชาตินี้ก็มาเกิดอยู่ในตระกูลพ่อแม่ชอบลักขโมยมันจะมาเจอกันและตอนนี้มันก็มาปรุงแต่งเป็นกรรมปัจจุบันทำให้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเข้าล็อกพอดีเลยเจอเพื่อนเจอฝูงแต่ไอ้พวกขี้ลักขี้ขโมยทั้งนั้น ถ้าจะกินเหล้าก็มาเจอไอ้พวกขี้เหล้าทั้งนั้นถ้าเจอการพนันก็จะเจอคนการพนันทั้งนั้น ไอ้ขี้โกรธก็จะมาเจอครอบครัวขี้โกรธนะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราทำไว้แต่ในอดีต ถ้าเราจะแก้กรรมเราก็ต้องรู้จักคำสอนพระเจ้าว่าออกตัดกรรมได้คือมีศีลสมาธิปัญญาคือมีศีลห้าเป็นหลักก็นี้จะแก้กรรมตัดกรรมไม่ให้เราตกอยู่ในอำนาจอันนั้นได้ ต้องอาศัยธรรมะ อาศัยคำสอนพระเจ้าอาศัยปฏิบัติธรรมจึงจะลด ความร้อนลดกรรมอันนั้นลงได้ นี่เทศอีกตอนนึงนะเนี่ยนะ นี่อธิบายไม่ใช่เทศนะโยมนะ อธิบายขยายความให้เข้าใจว่าเนี่ยความคิดคนเรามันเป็นอย่างนี้เราต้องรู้ทันมันถ้าไม่รู้ทันเราดับไม่ได้ ใช่ไหม ถ้าอยากแล้วเราก็ตามความอยากโกรธก็ตามความโกรธโลภก็ตามความโลภเราไม่รู้ทันจะต้องทำตามอยู่ในอำนาจมันพวกคนติดการพนันคือคนไม่ทันความโลภ คนที่ไปเบียดเบียนตีฆ่าเขาด่าเขาไม่ทันความโกรธ คนที่ทำอะไร ผิดพลาดอยู่เรื่อยๆคนที่จะเชื่ออะไรสิ่งที่ไม่ถูกต้องพวกนี้เพราะ มีความหลง ไม่มีเหตุผล ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ก็จะง่ายใช่ไหมโยมนะเอาง่ายๆว่าไม่ต้องไปคิดอะไรละคอยนั่งดูจิตตัวเอง อ่าสักเจ็ดวัน ดูสักเจ็ดวันไม่พูดใครเลยนั่งดูจิตเองสักเจ็ดวันเห็นเลยแต่ถ้าไม่มีเวลาก็เอาตอนว่างๆห้าห้านาทีสิบนาทีดูจิตเองคิดอะไรกี่เรื่องรู้เลยคิดอะไรกี่เรื่องสมมติว่าเราหยุดงานหยุดทำงานสมมติพักเที่ยงอ่ะสักสิบนาทีอ่ะตอนนี้จะนั่งดูจิตตัวเอง ดูลมหายใจก่อนจิตคิดกี่เรื่องคิดดีกี่เรื่องคิดไม่ดีกี่เรื่องคิดเรื่องเก่ากี่เรื่องกี่ก็ตามดูจิตเฉยจิตเฉยจิตเฉยเราจะอยู่กับตัวเฉยแต่เรารู้ว่าคิดอะไรให้ตามดูตลอด อยู่ในจิตนี้แล้วเราเข้าเราเข้าเรารู้จักตัวเองมากเลยก็เนี่ยอ๋อเรานี่เป็น คนช่างคิดอ๋อปัญหานี่อยู่ที่จิตเรานี่เองเนาะที่เราจะไปทำอะไรใครมาเรื่องจิตเราสั่งเท่านั้นเลย ตรงนี้ต้องสำคัญมากที่สุดนี่เราเข้าวัดต้องมาดูตรงนี้ ถ้าเราเห็นจิตคนเนี่ยนะเราเห็นจิตตัวเองเนี่ยเราจะไม่กล้าไปด่าใครหรอก ไม่กล้าไปว่าใครหรอกเพราะมันเห็นปรุงแต่งไปแล้วอ๋อมันคิดปรุงแต่งนานแล้วจึงได้ไปใช้ปากด่าเขาว่าเขา ก็ต้องแก้กรรมตัวนี้นะโยมนะแก้กรรมด้วยการมาเจริญสมถะและวิปัสสนาที่ว่าสมถะและวิปัสสนาแก้กรรมก็คือการมาแก้จิตตัวเองนี่ได้นั่นเอง แก้ได้ต้องฐานจิตตัวเอง เข้าใจบ่ ไม่เข้าใจคืนนี้พระท่านเทศทั้งคืนเลย ฮะอยู่ที่นี่เวียนเทียนเทศทั้งคืนเลยเนี่ยเข้าใจละ นั่งดูจิตสักคืนดิไม่ต้องกลับบ้าน นั่งเนี่ย เอาไหมล่ะ กลับไปบ้านก็เหมือนเดิมมันไม่ทันจิตหรอกใจมันปากมันไหวกับจิตอยู่นั่นแหละแต่จริงๆแล้วมันทันยากควบคุมยากเพราะเราปล่อยมันเสียเคย ทำให้ตัวเองได้แค่นี้นะโยม เนี่ยทำให้ตัวเองได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงได้กลับไปทำให้คนอื่นแล้ว นะ กลับไปบ้านเราไปทำให้คนอื่นหมดนะแต่มาวัดได้ทำให้ตัวเองนะ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเนี่ยมาทำให้ตัวเองไม่กี่ชั่วโมงแต่เดี๋ยวที่ไปที่บ้านนั้นทำให้คนอื่นนะเนี่ย เป็นทาสปาก เป็นทาส ปากท้องคนอื่นปากท้องเรา แต่ไม่ที่ทำให้เราคือมาทำใจให้สงบเท่านั้นนอกจากนั้นไม่ได้เลย ชีวิตหนึ่งจะไม่ได้อะไรเลยถ้าคนไหนไม่รู้จักทำให้ตัวเอง เข้าใจว่าทำตัวเองไหมโยม เข้าใจไหม ทำให้ตัวเองทำไงโยม นะ ทำให้ตัวเองต้องฝังไว้ในใจ เข้าใจไหมต้องเก็บไว้ในใจที่ดีๆนั่นจึงทำให้ตัวเอง ไอ้เงินทองนั้นเก็บไว้ในคลังในสมบัตินั้นไม่ใช่ของตัวเอง ทำให้คนอื่นได้อาศัยไปเท่านั้นเองไม่ใช่ของตัวเอง ตายแล้วเอาไปไม่ได้ ที่เราทำทั้งวันทั้งคืนนั้นไม่ใช่ของเรา นะทำเพื่อบำบัดทุกข์ทำเพื่อให้คนอื่นเขาทำเพื่อ อยู่ไปวันวันหนึ่งแต่ที่ทำให้ตัวเองนั้นต้องทำให้จิตตัวเองนั้น เป็นบุญกุศลทำให้ให้รู้จักว่าความดีเกิดขึ้นตัวเราแล้วอย่างนั้น นั่นทำให้ตัวเองนั้นไม่ใช่เงินทองซึ่งเงินทองนั้นไม่ใช่ของเรา นะ ไม่ใช่ของเรานอกจากเอาเงินทองเนี่ยมาทำให้เป็นประโยชน์ทำให้เป็นบุญกุศลแล้วเก็บความรู้สึกว่าได้ทำอะไรไว้ตรงนั้นเอง ต้องเข้าใจอย่างนั้นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหาว่าฉลาดกับพุทธเจ้านะโยมนะ ใช่ไหม บางคนเนี่ยคิดว่าฉลาดกับพุทธเจ้าบอก กูไม่ต้องทำอะไรเลยกูก็มีกินมีใช้กูไม่ต้องให้ใครเลยกูก็สบายแล้วกูไม่ต้องไปไปบวชไปเรียนกูไม่ต้องปฏิบัติกูอยู่อย่างมนุษย์งี้กูสบายนั่นมันนั่นคิดว่าฉลาดกับพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าต้องบอกว่าเราต้องทำเพื่อเสียสละ เพื่อให้รู้ธรรมเพราะตายแล้วเราจะเอาอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากอริยทรัพย์ภายในเท่านั้นเอง ทรัพย์ภายนอกเราจะเอาไปไม่ได้เลย พุทธเจ้าฉลาดอย่างนั้นรู้ว่าเราเอาไปไม่ได้
ฉะนั้นการเรียนรู้กรรมฐานพุทธเจ้านะจึงพุทธเจ้าจึงบอกว่า ให้ปฏิบัติ อานาปานุสติกับ ปัญจกรรมฐานกับมหาสติปัฏฐานสี่คุณจะปฏิบัติอะไรก็สุดแล้วแต่อย่าทิ้งหลักธรรมอันของพุทธเจ้านี้ ที่ครูบาอาจารย์สั่งสอน แล้วก็สามารถที่จะไปได้สามารถที่จะปลดทิฏฐิตัวตนได้ ศีลดีสมาธิดีปัญญาก็เห็นดี ศีลไม่ดีสมาธิก็เสียปัญญาก็เห็นไม่ถูกแม้แต่เหาะเหินเดินอากาศไม่ได้ ดังนั้นเราต้องต้องศึกษาในตัวเรา โยมไม่ต้องมีความรู้จนมากมายอะไรหรอก แค่รู้จัก ตาหูจมูกลิ้นกายใจของโยมมีบ่อยๆเกสาโลมานะคะทันตาตาโจตาโจทันตานะคะรู้กินรู้เดินรู้นั่งรู้นอน รู้ใจเราว่าคิดอะไร พอแล้ว โยมจะรู้ได้ไหมรู้ทุกวันเนี่ย ถ้าปฏิบัติ เมื่อก่อนอาตมาไม่รู้เอ๊ะใจเรานี่เหมือนลิงจับไม่อยู่เลย อาตมาอยากจับใจตัวเองให้อยู่ ใจเราเนี่ยเป็นหนุ่มเป็นพระแล้วก็ยังเป็นหนุ่มอยู่เลยมันมันมันกลับไปเที่ยวเหมือนเดิม เราเคยไปเที่ยวสนุกสนานกับเพื่อนไงอาตมาก็กลับไปเที่ยวเหมือนเดิม คิดถึงเพื่อนคิดถึงบ้านเอ๊ะใจเราเนี่ยทำไงเนาะจะทำได้อาตมาไปเจอหลวงพ่อสังวาล บอกเข้าห้องไหม เข้าป่าช้าไหม อาตมาถามถามลุงลุงบอกลุงลุง เวลานั่งสมาธิเนี่ยกำหนดปุ๊บแล้วจิตจะหยุดปุ๊บเลยไหม อาตมาอยากรู้นะลุงลุงถ้านั่งสมาธิเนี่ยสามารถเราจะคุมจิตเราทันทีได้ไหม บอกได้สิคนทำได้ต้องได้เลยบอกลุงลุงลุงลองนั่งให้ผมดูสิ บอกเอานั่งนี้ยังไง ท่านก็นั่งให้เราดู เอ๊ะผมดูลุงลุงแล้วเนี่ยแต่ผมไม่สงบหรอก จิตผมไม่หยุด เฮ้ยมันต้องปฏิบัติเอ๊ะจะทำไงผมจะปฏิบัติได้ เข้าถ้ำสิเข้าป่าสิ เราก็อยากจะปฏิบัติที่วัด ท่านก็ให้ไปอยู่ที่ถ้ำกับท่านแต่อาตมาไม่มีโอกาสได้ไปเพราะต้องเรียน ต้องเรียนนักธรรมโทอีกปีหนึ่ง เพราะเมื่อตอนเป็นเณรสอบตกก็เลยต้องเรียนนักธรรมโทอยู่กับวัด แล้วก็อยากจะอยู่ใกล้พ่อใกล้พี่ชายตัวเอง ซึ่งเป็นพระด้วยกัน แต่ก็พยายามฝึก อาตมาเที่ยวธุดงค์เจ็ดเดือนจับจิตไม่อยู่ โอ้จิตนี่จับยากจริงๆ เพราะสุดอาตมาเหนื่อยในการจับจิตตัวเองมันไม่รู้ว่าต้นอยู่ไหนปลายอยู่ไหน รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้มันจับยากจริงๆสมัยก่อนนะครูบาอาจารย์ไม่ไม่รวยครูบาอาจารย์เหมือนสมัยนี้นะ สมัยนี้ครูบาอาจารย์เยอะเลยหาที่ไหนก็ได้ ก็กลับมาหาหลวงพ่อธรรมา ตั้งใจจะ รู้เรื่องจิตให้ได้ รู้เรื่องจิตเลยจะต้องรู้หมดทุกอย่างรู้เรื่องสวรรค์นรกนิพพานมาจะต้องรู้แน่จะรู้จิตตัวเองนึกในใจนะ จะต้องเห็นแน่ ก็เข้ามาหาท่านท่านก็สอนมหาสติปัฏฐานสี่ให้ อยู่ในประชาสามสามเดือนพอสามเดือนเออที่จริงอยู่นั้นนั้นไม่ถึงไม่ถึงเดือนก็เริ่มแล้วเริ่มคลำทางแล้วออก จิตคนเป็นอย่างนี้เองจิตมันไปบ้านเรื่อยเลยแต่มาพยายามตัดไม่ให้มันไปบ้าน จิตมันคิดถึงเพื่อนพยายามตัดไม่ให้มันคิดถึงเพื่อนพอตัดมันไปไปมันมันอุดช่องมาแล้วเนี่ย เข้าจับอยู่พอจับอยู่มันลึกไม่คิดถึงบ้านละพอเลิกคิดถึงบ้านสบายจังเลย คิดถึงเพื่อนก็คิดถึงบ้านเนี่ยหนักใจที่สุด พอตัดความคิดถึงเพื่อนคิดถึงบ้านได้โอ้โล่งใจมีปีติอิ่มใจสุขใจ ไม่กินข้าวก็อยู่ได้เป็นวันๆกินข้าววันละห้าคำสิบคำอยู่ได้เป็นสุขมากเลยชีวิตเพิ่งเจอความสุขในตอนเมื่อมาจับจิตตัวเองได้นั่นเอง โอ้โหงี้ถ้าฉันเป็นเจ้าแผ่นดินฉันให้สมบัติเขาหมดเลยฉันฉันขอเข้าป่าอย่างเดียวกินข้าวเปล่าๆก็มีความสุข ก็เลยขออยู่ต่อถึงสามปี ที่จริงตั้งใจอยู่สามเดือนให้ได้พอได้สามเดือนโอ้ คนเราถ้าจับจิตนี่อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ อยู่ห้องแคบๆก็อยู่ได้ก็เลยโอ้การอยู่ที่ไหนมีความสุขก็ต้องอยู่กับจิตตัวเอง ถ้าจิตตัวเองไม่อยู่กับตัวเองมันก็ไปเรื่อยเปื่อยมันเอาไม่อยู่หรอก นี่เล่ากับข้าวให้ฟัง เรามากเลยให้โยมไปทำเอา บางคนก็อาจจะจับได้เลยใช่ไหม ทำกรรมฐานจับได้ทุกคนนะ อยู่บ้านก็จับได้ แต่ตอนนั้นเราไม่รู้เองตอนเป็นฆราวาสเราลองนั่งแต่เรา สนใจน้อยไปเองถ้าสนใจอย่างพวกโยมเนี่ยอาตมาก็ได้ตั้งแต่ฆราวาส อาตมาลองลองนั่งแล้วก็เลิกกลัว กลัวเป็นบ้าพอนึกเห็นอะไรมันเห็นไปหมด นึกเห็นเป็นผีก็เห็นเป็นผี นึกเห็นกะโหลกก็เห็นกะโหลกอาตมากลัวเอ๊ะ เราไม่มีครูบาอาจารย์ได้ไปใหญ่เลยเลิกนั่ง คลุมโปงเลยนอนเลย แม่เอาหนังสือไม้เล่มเบ้อเร่อเลยหทัยมรรค อาตมาขอขอมาอ่านแล้วก็ลองนั่งเองเพราะที่สุดต้องหาครูบาอาจารย์มันไม่มั่นใจ ศรัทธามันไม่มีที่เกาะ มันไม่มีที่เกาะเลยต้องหาที่เกาะ ก็เลยพอมามาปฏิบัติกับหลวงพ่อ แต่หลวงพ่อท่านพูดน้อยท่านให้คติเอาคิดเอาสอนนิดๆหน่อยๆนั่นแหละ แต่คำหนึ่งของท่านเนี่ยตีไปได้เป็นเดือนๆน่ะ สอนนิดๆหน่อยๆเป็นบางคำเท่านั้น ตำรวจถ้าธรรมะเกิดอยากพูดก็พูดใส่กับต้นไม้เนี่ย พอเข้าปีที่สองธรรมะมันเกิดอาตมาก็พูดเอ๊ะพูดใส่ต้นไม้เป็นต้นไม้แจงพูดไปเอ๊ะเราที่สติเสียแล้วมั้งอ๋อแสดงว่าอาจารย์เนี่ยต้องการให้เรามาจนมุมตรงนี้เอง เราก็พูดพอพูดพูดไปเอ๊ะนี่เราบ้าแล้วมั้งเนี่ยเท่านั้นนะจนมุมเลย จนมุมอ๋อ ธรรมะเกิดไปพูดมันก็บ้าแล้วที <laughs> มันต้องรู้แล้วก็ ดับไป คือเรื่องรู้จิตเห็นจิตตัวเองนี่เขาเรียกว่าทางที่รู้จักดับทุกข์ตัวเอง ไม่มีอะไรคนเราเนี่ย มีเท่านี้เอง ถ้าเรามาเรียนรู้แค่จิตก็มีมีเรื่องของจิตเท่านั้นเอง ตามดูตามรู้ตามเห็นให้มันได้เท่านั้นก็สบายใจ อย่างน้อยแค่ความโกรธเรารู้ทันความโกรธก็สบายแล้วเกิดโกรธเกิดขึ้นแล้วก็รู้แล้วก็ดับได้สบายแล้ว เป็นสุขที่สุดแหละ แล้วอย่างอื่นก็ค่อยๆตามมาเอง นั้นเราคิดถึงใครสักคนหนึ่งเราก็พยายามดับความคิดถึงนั้นให้ได้ทำใจเป็นกลางได้ก็จะสบายตรงความคิดถึงมันมากแล้วก็ดับไปได้ เพราะความอยากก็ทำให้เป็นทุกข์ พอเข้าใจไหมโยม พอสาว พูดมานานแล้วพอเข้าใจไหม ไหนไม่เข้าใจก็ยกมือนะ คุณคุณหน้าหลายๆคนนะ คุณคุณหน้าหลายๆคน เขาไม่มีอะไรแล้วนะ อันนี้ทางไปนิพพานคือว่า ทางไปนิพพานคือทางใจ เรารู้ใจเราได้นั่นแหละคือคือที่จะแก้ใจเราได้ดับทุกข์ที่ใจเรา คนจะไปนิพพานต้องเห็นทุกข์ของความคิดนึก ความปรุงแต่งความคิดนึกเนี่ยเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายความคิดนึกตัวเอง เมื่อเบื่อหน่ายความคิดนึกตัวเองก็เรียกว่าเป็นนิพพิทาญาณ ถ้าใครเบื่อหน่ายความแม้แต่ความคิดตัวเองเนี่ยเบื่อหน่ายแล้วทีแรกเบื่อหน่ายสังขารก่อน พอนั้นเข้าเบื่อหน่ายวิญญาณ พอเบื่อหน่ายในอารมณ์ที่ปรุงแต่งคิดนึกนั่นแหละทางนิพพาน เป็นนิพพิทาญาณเกิดขึ้นในอารมณ์เบื่อหน่ายความคิดตัวเองเดี๋ยวก็คิดดีเดี๋ยวคิดดีโหมันลำบากจริงๆความคิดตัวเองเนี่ยแค่ใจตัวเองยังเลี้ยงไม่ได้รักษาไม่ได้ยากจริงๆเราจะไปเห็นว่ามันยากอีกตรงที่เรารู้ใจแล้วดับใจเราไม่ลง ที่ว่าความเพียรความเพียรถึงก็ว่าสลบแล้วสลบอีกคือเพียรละความปรุงแต่งตัวเอง คือคือเกิดแล้วพยายามจะวางเฉยแต่มันไม่เฉยมันปรุงซะแล้วจึงจะรู้มัน ตามดูตามรู้มันตลอดวันตลอดคืนกินเดินนั่งนอนก็ดูเรื่องใจเรานี่เอง จะเรียกปิดปล่องหมดแล้วเหลืออีกปล่องเดียวนะมันยังไอตัวเนี้ยสำคัญไง ใจคนเรามันละเอียดอ่อนขนาดนั้น แต่คนเรียนรู้มากๆเลยดีตรงที่ว่าเมื่อปฏิบัติได้และสามารถอธิบายแยกแยะโวหารต่างๆให้คนที่ฟังนั้นเข้าใจชัดแจ้งได้ และสร้างศรัทธาภาษาทะผู้ฟังได้มากเลย อย่างอาตมาเองไม่ได้ไม่ได้เรียนอะไรมากเลย ก็ไม่สามารถที่จะพูดเหมือนกับคนที่เขาเรียนมากๆได้ ถ้าคนที่เขาเรียนมากๆเขาปฏิบัติได้มากเขาสามารถจะ ชี้แจงให้ได้ มากๆขึ้นไปอีก แต่ว่าจะได้เป็นน้อยใจว่าเราไม่รู้อะไรเรารู้แล้ว อายตนะในเราไม่มีแล้วเราคอยตามดูรู้ของเรา ตาหูจมูกลิ้นกายใจเรามีแล้วนั่นคือตัวปริยัติแล้วปฏิบัติเข้าไปเราก็จะเข้าถึงธรรมะคือเข้าถึงภายในจิตได้ พอเข้าใจไหมโยม มีปัญหาถามไหมอ่ะวันนี้ก็เป็นนั้นว่าคงเวลาก็คงจะสรุป ลง ใกล้แล้ว ก็คนไหนสงสัยก็ ในด้านปฏิบัติก็ ถาม ข้อสงสัยถ้าแต่ก็ ไม่สงสัยก็ไม่ต้องถาม หรือว่าไปถามครูบาอาจารย์ของโยม ก็เป็นเรื่องสะดวกสบายเพราะเข้าจริตกันได้ ก็ เหมาะสม วันนี้อาตมาก็คงจะบรรยาย พอสมควร